รงการเราอะใครคือลูกค้าของเรา
ลูกค้าจากภายนอก
อะไรนะ
ลูกค้าจากภายนอก
ลูกค้าจากภายนอกเป็นยังไงลักษณะ
กลุ่มที่ทำงานในนิคมค่ะ
กลุ่มที่ทำงานในนิคมโอเคได้ เสียงไม่มีเลย ช่วยเพื่อนใครคือลูกค้าของเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มพนักงานบริษัทในนิคมอะค่ะ ทั้งนิคมมาบตาพุด
เหมือนเดิม
IL ค่ะเกือบทั้งหมดค่ะ
ครับ ครับ ช่วยไหม ช่วยใครคือลูกค้าของเรา
กลุ่มคนที่มีความต้องการอยากจะได้บ้าน ขยายครอบครัว
ขยายครอบครัวมีความต้องการอยากได้บ้าน สร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างครอบครัว
สร้างครอบครัว ใครคือลูกค้าของเรา
คนที่ไม่อยากจ่ายค่าห้องเช่าอะค่ะ
อันนี้เริ่มเข้ามาในเรื่อง อารมณ์ความรู้สึกเราคนที่ไม่อยากจ่ายค่าห้องเช่าเพราะจ่ายค่าห้องเช่ามันก็มันหายไปหมดสูญไปหมด มาข้างนี้หน่อยใครคือลูกค้าของเรา
ถ้าเป็นของหนูมันจะมีหลายหลายไทยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่พนักงานประจำไปจนถึงเจ้าของธุรกิจ
ครับ ครับ
พวก business อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พนักงานในนิคมอุตสาหกรรมละแวกใกล้เคียง
ครับ ทุกคนตอบมานี่ใช่หมดเลยนะถูกหมดเลย แต่ว่าทำไงที่ทำงานละเอียดกว่านั้นได้ เราลองคิดดูถ้าเราตอบอะไรได้แบบ ไม่ยากเกินไปถามว่าคนอื่นที่ขายโครงการแข่งกับเราเขาตอบได้ไหม เขาตอบกับเราได้ไหม ถ้าเขาก็ตอบได้เหมือนเราแล้วเรากับเขา ใครจะเอาชนะใครได้ ได้ไหม วิธีที่เราจะมองว่าใครคือลูกค้าของเรานะครับ หลักการสำคัญที่สุดก็คือว่า มองให้ขาด มองให้ขาดเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนเพื่อนตอบมาเนี่ยนะ เขาเริ่มจากการมองไปที่สินค้า พอดีบ้านหนูมีหลายไทยค่ะ เริ่มขาดแล้วนั่นแปลว่าลูกค้าเขาไม่ได้เป็นประเภทเดียว ถ้าบ้านหลังใหญ่คงไม่ได้ขายกับคนที่แบบอยู่ตัวคนเดียว นึกออกไหมมันไม่สัมพันธ์กันแต่ถ้าบ้านไซส์เล็กไซส์ S ของเราเหมาะกับการอยู่แค่2คน นะครับสามีภรรยาอาจจะยังไม่มีลูกแต่เตรียมไว้เผื่อจะมีลูกนะ ยกตัวอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพเดี๋ยวเวลาพูดแล้ว เอ๊ะมันเป็น concept สมมติอาจารย์เป็นเซลล์ที่นี่ เซลล์ที่เนี่ยคอนโดซิมโฟนีเนี่ย โจทย์ก็คือว่า เรา ต้องคิดว่าใครคือลูกค้าของเรา เอารู้ไหม ที่นี่มันมี